มายองเนสเราอะชอบกินมายองเนสกับทุกอย่างเลยเว้ยคือตอนสมัยเราวัยรุ่นใช่ป่ะ เราอะชอบกินมายองเนสกับไอ้นี่ กะเพรา
จริงเหรอ
ใช่กะเพราหมู ซึ่งคนทุกคนบอกว่าเราประหลาดมากเลยแต่ทีนี้มันมีคนหนึ่งมาทำคลิปคนญี่ปุ่นมาทำคลิปเอาไอ้เนี่ย กะเพรามากินกับมายองเนส คนไม่ชื่นชมเฉยเลยว่า genius ฉลาดของดีแล้วที่กูกินน่ะ บอกประหลาดอร่อยจริง คือเรากินเนี้ยตั้งแต่เด็กเลยเว้ย
ไม่หมายถึงว่าเอามาราด
ใช่กินอย่างเงี้ย แล้วก็ทำมายองเนสอ่ะ กินอย่างนี้ นี่มายองเนสของ QP เพิ่งนึกได้เพราะว่าเราดู บริษัทมายองเนสของ Point of View เรานึกขึ้นได้ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่กูโดนบูลลี่มาทั้งชีวิตแล้ว คนญี่ปุ่นเอามากินแล้วทำไม เอาสิ่งที่ญี่ปุ่นเขาทำมานานแล้วนะเราว่าก่อนโควิดมั้งที่เขามากินแล้วมันไปไวรัลกันอะ เนี่ย นัวอร่อยนุ่ม ลองกินดูนะกูไม่ใช่คนประหลาด กูแค่มาก่อนกาลเฉย ไปแล้วบ๊ายบาย